ฉนวนสะท้อนความร้อนเซรามิกโคตติ้ง เฟล็กคูล บริษัทดูลากรีตจำกัด ได้ทำการวิจัยค้นคว้า นวัตกรรมฉนวนสะท้อนความร้อน เฟล็กคูล ซึ่งพัฒนามาจากเซรามิกไมโครสเฟียร์ ที่ใช้เคลือบยานอวกาศขององค์การนาซา มีคุณสมบัติพิเศษในการสะท้อนความร้อน ทำให้เย็นลง ช่วยลดอุณหภูมิ จึงเหมาะกับอาคารโรงงาน อาคารบ้านพักอาศัย ไซโลที่ใช้เก็บบรรจุผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โรงเรือนสำหรับเลี้ยงสัตว์ และอื่นๆ เป็นต้น ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟล็กคูล มีความโดดเด่นที่ต่างจากฉนวนทั่วไป เป็นการติดตั้งภายนอกอาคาร โดยใช้หลักการสะท้อนความร้อนจากแสงอาทิตย์ โดยสามารถสะท้อนความร้อนได้มากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อุณหภูมิภายในลดลงทันที สิบ องศา ทำให้ภายในอาคารเย็นสบายและประหยัดพลังงาน ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟล็กคูล เป็นระบบ Fluid Apply System เมื่อแห้งจะกลายเป็นผิวเคลือบไร้รอยต่อ และทนทานต่อแสงแดด จากส่วนผสมของอะคริลิกโพลิเมอร์ จึงทำให้ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟล็กคูลสามารถผ่านการทดสอบการทนต่อแสง ยู วี ได้มากกว่า สองพัน ชั่วโมง คิว ยู วี ไม่ติดไฟ และไม่ทิ้งสารตกค้างแก่ผู้พักอาศัยหากเทียบกับฉนวนกันความร้อนประเภทอื่น และยังคงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟล็กคูล มีความยืดหยุ่นของฟิล์มเมื่อแห้งมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถรองรับการบิดตัว หรือการยืดตัวของพื้นผิวต่างๆ และยังคงทำหน้าที่เสมือนเกราะป้องกัน ช่วยยืดอายุการใช้งานของหลังคาทุกประเภท ทำการยึดเกาะได้ดีเยี่ยมกับทุกวัสดุพื้นผิว หลังคาเมทัลชีท กระเบื้องลอนคู่ ดาดฟ้าคอนกรีต หลังคากระเบื้องโมเนีย ผนังที่รับแสง ฉนวนป้องกันความร้อนโดยทั่วไป จะต้องมีค่าการต้านทานความร้อน R value ที่เพียงพอ จึงสามารถทำหน้าที่เป็นฉนวนที่ดีได้ โดยต้องมีค่า R มากกว่า สองจุดหนึ่งสี่สาม สำหรับหลังคา และมากกว่า หนึ่งจุดสี่สองแปด สำหรับผนัง ซึ่งโดยทั่วไปผู้ใช้งานไม่ได้ให้ความสำคัญตรวจสอบ จึงสูญเสียคุณสมบัติอันพึงมี และเลือกใช้ฉนวนที่มีค่า R value ต่ำเกินไป แต่ด้วยการออกแบบและวิจัยค้นคว้า ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟกคูล มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพเทียบเท่าฉนวนใยแก้วขนาดความหนาที่ สี่ถึงห้า นิ้ว จากการทดสอบการติดตั้งในสภาวะอุณหภูมิระหว่างวัน ช่วงเวลาเที่ยงวัน และ สิบสามนาฬิกา ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟกคูลสามารถลดอุณหภูมิความร้อนได้มากกว่า สิบ องศา ผลของคุณภาพและประสบการณ์การพัฒนาอันยาวนานของบริษัท ทำให้ฉนวนสะท้อนความร้อนเฟกคูลได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าชั้นนำจากทั่วประเทศ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด บริษัท จี ซี Logistics จำกัด บริษัทสยามธัญรักษ์ไซโลจำกัด ห้างสรรพสินค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ ห้างสรรพสินค้ายูเนียนมอลล์ โรงงานผลิตน้ำผลไม้ตราดีโด โรงงานอุตสาหกรรมนิคมบางชัน บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด โรงงานผลิตผงปรุงรสตราฟ้าไทย โรงงานน้ำตาลนิวกรุงไทย เรายังคงมุ่งมั่นและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประหยัดพลังงาน ลดอุณหภูมิความร้อน ให้แก่องค์กรและบริษัทชั้นนำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา